ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ผมมีข่าวด่วนแบบสุดมัน ที่ชายแดนไทยกัมพูชา ร้อนระอุไม่แพ้อากาศบ้านเราเลยครับ เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา พลเอกอมฤตบุญสุยา ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแนวหน้าด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่ไปดูเฉยๆ แต่ไปสร้างขวัญกำลังใจ และย้ำเตือนว่ากำลังพลทุกนายต้องได้รับการดูแลแบบครบเครื่อง ทั้งสิทธิประโยชน์ สวัสดิการ และที่สำคัญสุขภาพกายและใจ เริ่มต้นที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ก่อนจะมุ่งตรงไปยังแนวชายแดนที่ศรีสะเกษอย่างฐานปฏิบัติการผาหลวง และฐานผาดง เพื่อมอบสิ่งของบำรุงขวัญ กอดให้กำลังใจแบบแน่น ๆ กับเหล่าทหารแนวหน้าที่ยืนหยัดปกป้องประเทศในพื้นที่เสี่ยงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านผู้ช่วยบอกชัดเลยว่าทุกคนคือหัวใจของชาติต้องดูแลให้ดีที่สุด นี่แหละครับ ความเป็นผู้นำที่เห็นคนทำงานเป็นคนสำคัญ และยังไม่หมดครับ ท่านยังแวะไปเยี่ยมทหารบาดเจ็บที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี แสดงความห่วงใย ขอบคุณในความเสียสละ เพื่อให้รู้ว่าชาติไม่มีวันลืม นี่แหละครับ ภาพของกองทัพบกไทยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ถ้าคุณอินกับเรื่องราวแบบนี้ กดไลค์ คอมเมนต์ และกดติดตามไว้เลยครับ เพราะ ยี่สิบแปด HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน แต่ฟังแล้วมันแน่นอน เจอกันใหม่ข่าวหน้าครับผม